สวัสดีครับคนที่เกิดราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังครับเดือนเมษายนนะครับในช่วงนี้นะฮะดาวประจำตัวของท่านนะฮะภาษาโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าสุภะนะตนุอยู่ในภพสุภะนะ ตนุคือตัวเรานะสุภะแปลความสุขหรือความเจริญก้าวหน้าหรือเป็นจุดของการที่จะ เริ่มมีมุมมองอะไรใหม่ๆเนี่ยนะที่ดีขึ้นแต่ไอ้ดาวประจำตัวของคุณณขณะนี้มีตำแหน่งเป็นนิจในภาษาหมอดูก็ ขี้เกียจนะมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่บางทีก็รู้สึกว่าขี้เกียจไม่อยากทำอ่ะอยากนอนอ่ะนะงานเยอะก็จริงแต่ว่าอยากนอนอ่ะได้ไหมอ่ะนะอยากพักผ่อนนะเจ้านายโทรปลุกแต่เช้าเจ้านายบอกว่าทำ OT ให้หน่อยเนี่ยมันมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ในช่วงไหนช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรื่องของนะบางคนบอกอาจารย์นะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีใหม่ปุ๊บเนี่ยปีใหม่ไทยนะ แม่มันยังให้งานเราอยู่เลยนะอารมณ์ประมาณนี้บางทีไม่ได้ไปทำงานที่ออฟฟิศหรอกนะแต่ผ่านแอปพลิเคชันนะถามมาต่อไปถามมาต่อไปลูกค้ายังถามมาต่อไปอยู่โอ้โหอะไรกันนักกันหนานะมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ นะขยันกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นการปูทางชีวิต ในภายภาคหน้านะก็ต้องคิดแบบนี้แล้วจะสบายใจแต่สมมุติว่าโอ้ทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้เลยเดี๋ยวมันจะหดหู่นะฮะนี่คือความหมายตามนี้นะครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองเนี่ยนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับงานนะครับภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกกัมมะอรินะกัมมะแปลว่างานนะอริแปลอุปสรรคหรือปัญหา งานนั้นมีอุปสรรคหรือมีปัญหาใช่ไหมใช่แต่ มีตำแหน่ง ภาษาหมอดูมหาอุดการต่อสู้ฟันฝ่าแล้วสุดท้ายได้ความเจริญก้าวหน้าได้โปรเจกต์งานใหญ่ได้ลูกค้าเจ้าใหญ่ที่อาจจะกวนทีนเราบ้างแต่มันก็ทำให้ก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวอะไรเม็ดเงินตามมาในภายหลังนะครับหรือบางคนบอกนะทำงานไปปุ๊บเนี่ยอาจจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะในภายภาคหน้านะฮะหรือได้รับการชมเชยนะแต่ว่าต้องเหนื่อยต้องต่อสู้แต่สุดท้ายคุณจะฝ่าฟันไปได้อย่างแน่นอนครับ และตรงจุดนี้มันก็จะก่อเกิดเรื่องของอะไรรายได้นะที่เข้ามาคึกคักในช่วงปัจจุบันนี้นะหรือมีโอกาสในเรื่องเกี่ยวกับการได้รายรับนะที่เพิ่มเติมมากขึ้นมากกว่ารายรับที่มีแต่เก่าก่อนครับผมจุดนี้มีเงินเสร็จปุ๊บจะใช้จ่ายนะก็เต็ม steam นะใช้จ่ายอย่างนะมีความคล่องตัวนะสบายใจได้มาปุ๊บจ่ายไปได้มาปุ๊บจ่ายไปอยากซื้ออะไรซื้ออยากจ่ายอะไรจ่ายอยากกินอะไรกิน happy หมดนะฮะโดยดุษฎีครับผมตามนี้นะครับส่วนคนที่ เป็นโสดนะฮะเรื่องคู่นะครับ ลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีที่ไม่เด่นเรื่องคู่ เป็นพื้นชะตาเดิมถ้าใครเคยดูดวงกับอาจารย์ นะมันต้องดูพื้นดวงเดิมก่อนนะอาจารย์จะบอกโอ้โหลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะไม่ได้โดดเด่นนะครับแต่การทายจรหรือทายแบบภาพกว้างๆเนี่ยนะในตรงจุดนี้นะครับดาวคู่ครองของท่านเนี่ยนะครับ1ถ้าคุณตั้งใจมันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ถ้าคุณคิดว่านี่คือความสุขของท่านช่วงนี้ ก็จะกระดิกระดา นะใช้คำนี้นะฮะ คู่ หรือแฟนนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเราไปจีบใครปุ๊บเนี่ยหนึ่งจะได้คนหน้าตาดีนะตรงสเปคนะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะตอนนี้นะฮะแต่สิ่งสำคัญคือต้องดูว่านะไอ้ตรงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยนะเขาเนี่ยนะเป็นหมาหยอกไก่หรือเปล่า มันมีแบบนี้อยู่นะเป็นฝั่งนู้นนะเขาเช็คเรตติ้งนะว่าจะมีคนมาจีบเขากี่คนกี่ยามกี่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยคุณก็ต้องไปแข่งขันนะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง ถ้าอยากได้ของสูงใช่ไหมอารมณ์เพลงนี้เลยนะฮะยังไงก็ต้องขอลองดูสักที แปลว่าพื้นฐานดวงเนี่ยนะช่วงนี้เนี่ยมีมุมความชงเชงชงเชงนะกับการไปจีบใครในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะแต่ถ้าคุณนั้นเป็นคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วนะครับคู่ครองช่วงนี้อาจจะแต่งตัวนะวิสมาลานะครับนะที่ผ่านมาไม่ฉีดน้ำหอมเลยช่วงนี้ฉีดน้ำหอมอันนี้ก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเอ๊ะเขาเบื่อคุณหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าหรือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะ ถ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองก็แล้วไปนะฮะแต่ถ้ามันมีอะไรลับตรงคมในตรงจุดนี้ก็ต้องอะไรตามสืบตามระวังไว้ด้วยจะเป็นการดีครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์นะฮะอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวสามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ @ นะฮะ horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ